กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม เอ๊ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ หนูKDGLinaค่ะเมโลดี้ความมันความฮาและความสนุกนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับคลิปการสุ่มกาชาปอง ฮอซาโบอีกแล้ว ซึ่งนะคะวันนี้เรามาพร้อมกับตู้ใหม่ตู้ใหม่นี้ก็เสียงกูแหบใช่ไหมเนี่ย ก็นะคะหลังๆมานี่ไม่ได้กินน้ำเลยอะแล้วแถมที่สำคัญคือตั้งแต่ที่แบบประกาศออกไปว่าไอ้ทำคลิปโฮซาโมไอ้ครั้งก่อนอะไอ้คลิปโฮซาโมที่ทำไปเล่นๆเพื่อแบบให้คนดูสนุกกันอะ ไอ้หลังจากตอนนั้นอะแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเลย และแม่ก็แบบไปใช้เวลากับการไปตัดไอ้นี่ซะส่วนใหญ่ด้วยเลยไม่ค่อยได้ใช้เสียงผู้หญิงเท่าไหร่อย่าว่าแต่ใช้เสียงผู้หญิงเลยกูไม่ค่อยได้ใช้เสียงผู้ชายนะเดี๋ยวนี้ ก็หลังจากตู้ใหม่มานี่เราก็เจอผัวของเรา <laughs> ผัวของเราที่หายกับประดานเนาะโผล่มาประมาณ2 ปีก่อนหลังจากนั้นผัวเราก็หายไปเลย ซึ่งเชื่อมั่นอะผัวไม่มา ส่วนตัวที่เหลือก็ อาเฮียเป็นมนุษย์ไม่ชอบอยู่แล้ว น้องคนนี้น่ารักนะแต่ไม่รู้จักชื่อแล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด้วยไม่ใช่สเปค no ตัดค่ะตัดส่วนคนนี้ไม่ผ่านตั้งแต่หน้าตาแล้วไม่เอา คือรู้แหละว่าหน้าตาจะคล้ายๆกับโซโลมอนแต่ว่า มันดูไปในทางตัวร้ายเกินไปอะวอกยังดูหน้าตาหล่อกว่าในกรณีนี้นะเนาะเพราะฉะนั้นเราจะมาสุ่มหาผัววอกคนเดียว <laughs> โอเค เราจะมาดูกันนะคะว่า7ใบกับการสุ่ม1โรเราจะเจอหรือเปล่า แต่เชื่อมั่นอะ ไม่น่ามาวะ <laughs> คือตามความจริงกะจะเก็บไว้เปิดที่นี่ได้ซ้ำนะแต่ คิดไปคิดมา แม่เจ้าเยสุยุริ skin เออะไรนะ เยสุริเยสุริ skin ไอ วันคริสต์มาสอะอีกนานแน่เลยกว่าจะมา เทมูจินมาทำไมคะลูก คำถามก่อนเลยเทมูจินมาทำไม รอบที่1ผ่านไปไม่ได้ตัวที่ต้องการโวกต้องมาแล้วล่ะ ในกรณีนี้ทำไมฉันได้ยินเสียง Discord ขึ้นรัวๆเลยวะ3ดาวอีก
Nope.
โอ้แม่เจ้า <laughs> เหลืออีก5ใบ ไม่น่าได้แน่เลยอะโวกไม่น่ามาแน่เลย หรือถ้าได้5ดาวจริงๆก็น่าจะเป็น อาเฮียคนหนึ่ง ยอมรับก็ได้ว่าโวกมา แต่คนละดาวไม่เอาดิ รู้สึกว่า โวกไม่ใช่ตระกูลเดียวกับคามุยด้วยนะ เหมือนถ้าจำไม่ผิดโวกจะอีกตระกูลหนึ่งคือเป็นตระกูลที่สู้กับคามุยมาอย่างเก่าแก่มานานละ แต่ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องประวัติสักเท่าไหร่ ถ้าเดี๋ยวมีเวลาก็จะทำคลิปมาให้ดูแล้วกัน แต่กูก็ค้างไอ้คลิปมาโชเซียนมาตั้งนานแล้วล่ะ กูก็ยังไม่ได้ไปเริ่มทำสักทีหนึ่งเพราะไปติดไนท์คอลเลจอยู่เนี่ย นำมาดูกันดีกว่า ไป อุ้ย5ดาวโผล่มาหน่อยเถอะ แต่ไม่ใช่5ดาวไอ้นี่นะไม่เอาไม่เอา ค่ะ3ดาว โอเคค่ะออสโอเคค่ะ เฮ้ยแย่จัง ใบต่อมา แต่ส่วนใหญ่สุ่มใบเดียวไม่เคยมาเลยนะสุ่มใบเดียว คือแบบถ้าได้มานี่คือแบบ ฮัลโหลไม่เอาค่ะไม่ มาตัวต่อไป เฮ้ยหนูว่าโวกไม่มาแน่เลย3ดาวอีกแล้วตัดได้เลย โอ้โหเคนตามึงมาทำไม ใบสุดท้ายเด้อ ไม่น่ามานะ ว่าแหละ เธอเป็นใครโอเค มาเรามาถึงช่วงนรกกระภูมิที่แท้จริงคือแม่งสุ่มวันนี้ที่ไรไม่เคยได้แบบ5ดาวแบบตัวเป๊ะๆเลยนะแม่งคือแบบถ้าได้5ดาวมันนี่คือแบบ ต้องหลุดเลทไม่หลุดเลทคือแม่งอีกตัวนึงที่ไม่อยากได้ แต่ลองดูก็ได้มา ไหนๆก็เครียดอยู่แล้ว เครียดกว่าเดิมจะเป็นอะไรไป ไป รอบที่1มาก็ทำให้กูช้ำใจแล้ว โอ้แม่เจ้า รอบที่2โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า เพิ่งหลุดเลทไปก่อนหน้านี้กลับมาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่มึงมา3ดาวล้วนนี่ฮาเลยนะ กาลูมูเหรอลูก ทำไมรู้สึกใจตุ้มๆต่อมๆว่ามันจะเป็น3ดาวล้วน โอ้แม่เจ้า
What?
เดี๋ยว จะมาว่าลูกจะมาว่าจะมา2รอบแล้วเป็น3ดาวล้วนแบบนี้ไม่ได้นะ 4ดาวมาตัดโวกออกไปได้เลย
The fuck?
ได้แล้ว4ดาว โอ้โหแล้ว ไม่น่าจะได้5ดาวแน่ๆเลยอะโอกาสได้5ดาวน้อยมากเลยนะเอาจริงๆยิ่งถ้าแบบเป็นคนไม่ได้เติมด้วยแล้ว4ดาวอีกแล้ว เป็นเรียวมาเฉย <laughs> รุนแรง2ตัวแล้วนะ3ดาวอีกแล้วเทมูจินอีกแล้วเหรอ4ดาวอีกแล้วใครล่ะทีเนี้ย โอ้โหโอ้โหหลุดเลกกระจาย อะไรคะลูกนี่มันอะไร ไอการสุ่มนรกนี่มันอะไรกัน โอ้ยสุ่มมาได้แต่ตัวดีๆทั้งนั้น3ดาวไอใบสุ่มมาตรงเลทนะแต่ไอที่สุ่มเมื่อกี้นี่ ฉันตาฝาดใช่ไหม คืออะไรเนี่ยคือออกมาหลุดเลททุกตัวเลย อะไร มันคืออะไร What happened Speak to me please ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ นะเอาให้เกลือกันไปตามๆกันก็สำหรับที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เซ็งหลุดเลทผัวไม่มาด้วย